สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเรา ตอนนี้เราก็ดูครับสะอาดตาขึ้นเยอะเลย มาถึงบ้านตอนช่วงเที่ยงครับ แล้วก็ล้างรถไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ยังไม่ได้เช็ดนะ แต่ก็สะอาดอยู่ครับ โอ้เหนื่อยเลย เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะครับ เนี่ยมันเป็นอย่างนี้แหละน้ำบาดาลครับ มันจะเป็นคราบ เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เนี่ยถ้าเราเช็ดมันก็ออก แต่ยังไม่ได้เช็ด รีบไหมครับ รีบล้างด้วยเลย โอ้ยเป็นรอยโดนอะไรเนาะนี่อ๋อ น่าจะเป็น น้ำยาง วันนี้เราก็กลับบ้านสาเหตุที่กลับก็จะเป็นว่ารถมีปัญหาครับ ก็เดี๋ยวจะเอาไป เช็คก่อน ไปให้ช่างโมด ให้ช่างโมดเช็คแล้ว อันนี้ ไม่รู้ว่าจะได้เปลี่ยนเทอร์โบหรือเปล่า ต้องเช็ค แกบอกว่าเดี๋ยวจะเช็คพวก เช็คพวกฝาสูบอะไรดูก่อนครับ เอ้ยเช็คไอไอไอน้ำมันเครื่องดูก่อน ต้องแกะอะไรสักอย่างนี่แหละเช็คอะโดนอะไรวะท่านผู้ชม สงสัยโดนจอบฟาดเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่น่าฟาดเลย ต้องซ่อมนะครับต้องซ่อมสี หรือไม่หาติ๊กเกอร์อะไรมาแปะอะไรติ๊กเกอร์สีขาว ปึ๊บ อยู่เลย ดินก็ ติด ไม่ติดนะ ล้างแล้วครับ แต่ยังไม่ได้ล้างถึงกับว่าสะอาด เอาแค่ว่ามัน ให้แต่ไม่ขึ้นสนิมพอแล้ว จอดประมาณสองวันแค่นั้นแหละครับ แล้วก็ไปวิ่งงานต่อนะ ก็น่าจะหมดหลายบาทอยู่นะ ถ้าได้เปลี่ยนเทอร์โบก็ประมาณ สองหมื่นกว่าบาท ล้างไม่สะอาด บางฝุ่นก็เงาดี ดำอยู่ครับ <laughs> ฝาท้ายก็เริ่ม <laughs> ฝาท้ายเริ่มเละทีละจุดทีละจุดละ ตรงนี้ก็น่าจะโดนรถไถแหละนะครับ ตรงนี้ก็เปิด อันตรายวะ ทิ่มมือเลยนั่นนี่ ตรงนี้ก็ฉีกอีก อันนี้น่าจะโดนแมคโครนะสันนิษฐาน คมด้วยนี่อันตรายมาก ก็ล้าง ให้มันดูพอดูได้ครับ หรือว่าสกปรกไปจอด อูไม่สวย คัดซีก็เงานะล้างอยู่ ไปช่างโมดครับเพราะว่า แกรู้สึกว่าแกจะมีของนะครับก็คือเนี่ยผมไม่ได้เลือกเทอร์โบเลยนะว่าผมจะใส่โบอะไรแต่ว่า ตอนแรกอะผมอยากใส่เป็น ที ดี ศูนย์เจ็ด นะครับแต่ว่าทีนี้ มันไม่มีของก็เลย ทักถามช่างโมดเพราะว่าเรา ก็เคยทำกับแก ทักถามแกว่า ช่างมีเทอร์โบไหม มีเทอร์โบผมใส่ไหม ถ้าผมไปเช็คแล้วถ้าเทอร์โบมันรั่ว ก็จะใส่เลย ทีนี้ก็เลย ทักถามแกก็ว่าเอาเข้ามา ลองถอดอะไรน้ำมันไอ้น้ำมันเครื่องอะไรสักอย่างนั่นแหละไอ้บนฝาสูบอะ ดูก่อน ผมก็โอ้ถอดยังไงวะถอดไม่เป็น ก็เลยโอ้ ไหนๆก็มาแล้วไหนๆก็มานี่แล้วอะ ก็เลยเช็คอยู่นี่แหละเพราะว่า อยู่ทางนู้นช่างไม่ไม่ค่อยมีช่างที่ แบบรู้จักแล้วก็สนิทถ้ามานี่ถ้าช่างโมด ถ้าไม่ได้ทำกับช่างโมดก็ทำกับเสี่ยอันก็ได้นะครับ เพราะว่า พี่อันแกก็ บอกว่าเอามาเช็คได้เอาเข้ามาเช็คได้ ผมก็เลยตัดสินใจว่าเออ ลองทักถามช่างโมดดู นะครับเพราะว่าแกก็ทำดีอยู่นะ อืมเสียเสียดายตรงนี้มากเลยนะตลอด ทีนี้ก็เลยเออว่าจะ เอาเข้าไปดูครับ แล้วเสียงมันเริ่มเพี้ยนเพี้ยนแล้วครับตอนนี้ <laughs> เสียงหอนอ่ะมันเริ่มเพี้ยนเพี้ยนครับเสียงมันแบบ มันมันหอนนิดหนึ่งปุ๊บมันตัดแล้วมันก็หอนเบาๆวู้ นะครับ รู้สึกว่ามันเริ่มแปลกๆแล้วไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่าแต่ว่ามันแปลกจริงๆนะ ตอนผมขับมาจากนู่นอ่ะ ควันมันก็ ขาวตลอดนะคิดตอนแรกอ่ะ มันผมคิดว่าเอ้า ลองขับไกลๆดูเผื่อมันจะหายมันก็ไม่หาย มันก็ขาวแต่เมื่อคืนอ่ะผมอ่ะ เมื่อวานตอนเย็นนะ ผมเอ่อทำการ ทำการเอ่อ เช็คเอ่อ โอ้เช็คก่อน ฝุ่นเยอะ เช็คท่อยางดู ท่อยางเนี่ยท่อยางตรงอินเตอร์ ปกติอ่ะมันก็มีน้ำมันเครื่องอยู่แล้วแต่ทีเนี้ยน้ำมันเครื่องมันเยอะไงน้ำมันเครื่องมันออกเยอะครับ น้ำมันเครื่องมันมันเยอะอ่ะก็เลย น่าจะสันนิษฐานว่าแกนน่าจะรั่วแกนน่าจะหลวมแล้วแหละครับ แกนเทอร์โบ นะ ก็ลองถามดูเหมือนกันนะถามพ่อ ถามช่างเก่งแกก็บอกว่า ถ้าเกิดจะจูนอ่ะ ถ้าเกิดจะจูนอ่ะ ถ้าเกิดคิดว่าเทอร์โบรั่วจริงๆอ่ะ ก็เปลี่ยนเลยแล้วค่อยจูนไม่งั้นมันจะเสียเงินสองต่อครับ เพราะว่าถ้าเราจูนแล้ว แล้วเรา แล้วมันไม่หายอ่ะถ้าเกิดเป็นกับเทอร์โบอ่ะพอเราจูนแล้วเราก็เสียเงิน ทีนี้ เราก็ต้องมาเปลี่ยนเทอร์โบอีกแล้วเราก็ต้องไปจูนอีก นี่มันก็เสียสองต่อนะครับ ถ้าเกิดเราเช็คปุ๊บแล้วมันเป็นกับเทอร์โบแล้วก็เปลี่ยนเทอร์โบปุ๊บ แล้วเราค่อยไปจูนหรือไม่ก็ยังไม่ค่อยยังไม่ต้องจูนก็ได้เพราะว่า อันนี้คือจูนจูนจูนเผื่อไว้แล้วครับ จูนรอบหนึ่งก็หมื่นประมาณหมื่นสองครับ ถ้าจูนสองรอบก็สองหมื่นสี่ <laughs> เนี่ยแต่ถ้าปั๊มสายจูนรอบหนึ่งก็สามพันแค่นั้นแหละครับ จูนปั๊มนะ ตั้งไฟตั้งน้ำมันนะสามพัน แต่เขามันเร็วนะถ้าจะตั้งไฟตั้งน้ำมันก็เป็นหมื่นนะครับ <laughs> สุดตั้ม มันเทไหนเนาะ เทกาบอก นี่ก็เลยเดี๋ยวเอาไปเช็คก่อน ถ้าเป็นกับเทอร์โบก็เปลี่ยน คุยกับพ่อนะครับว่า ยังไง <laughs> ต้องรีบทำครับไม่งั้นมันจะส่งผลหลายอย่างนะครับ ถ้าเกิดเป็นกับเทอร์โบอ่ะ เออ เขาบอกว่าถ้าเป็นกับเทอร์โบถ้าเทอร์โบหลวมเนี่ยถ้าเกิดเราขับไปแล้วเราไม่สนใจนะคือเราใช้ได้ใช้ไปก่อนน่ะ เพราะว่ารถเนี่ยมันไม่เหมือนปั๊มสายไงถ้าเราใช้ได้ใช้ไปก่อนน่ะถ้าเทอร์โบมันขาดอ่ะเครื่องมันจะเขาเรียกว่าอะไรนะ overload บอกหรือว่า over อะไร overrun นี่แหละคือมันจะมันจะน้ำมันเครื่องมันจะเข้าไปจุดระเบิด แล้วมันจะทำทำให้ เครื่องมันยังไงล่ะเครื่องมันแบบ มันเร่งสุดเลยอะเร่งจนจนเครื่องร้อนแล้วมันระเบิดอะเครื่องคือเครื่องเนี่ยน็อกเลย ดับดับยากด้วย อันนี้คือถามแล้วเขาบอกมาอย่างนี้นะครับ ก็คือให้เช็คเช็คเช็คให้ชัวร์ดีกว่าว่าเป็นกับอะไรถ้าเกิดไม่เป็นกับเทอร์โบถ้าเกิดเป็นกับหัวฉีดเออเราก็เช็คหัวฉีดครับถ้าเกิดเช็คแล้วปุ๊บเป็นกับเทอร์โบเราก็เปลี่ยนเทอร์โบปุ๊บ แล้วเราค่อยไปจูนลดน้ำมันเอาเพราะว่า แต่ผมว่าน้ำมันอ่ะ ผมว่ามันน่าจะเพราะว่าถ้ามันถ้ามันจูนน้ำมันมาเยอะมันก็ต้องเป็นตั้งแต่แรกแล้วนะครับควันขาวนี่มันก็ต้องเป็น เป็นตั้งแต่ตอนที่ออกจากอู่อะตอนนั้นน่าจะยังไม่เป็นนะตอนนั้นควันไม่มีควันเลยมีแต่ควันดำ ก็ต้อง ต้องเช็คดูอะ มันก็พูดยากนะครับเพราะว่า คืออาการนะมันบอกไม่ได้ครับ ว่ามันเกิดจากอะไร สันนิษฐานแค่ได้แค่สันนิษฐาน <laughs> แล้วก็ต้องเอาไปเช็ค นะครับ นั่นแหละ มันก็ยากแบบนี้แหละครับโอเคครับเดี๋ยวก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับเดี๋ยวผมไปถ้าไปถึงเดี๋ยวผมจะอัปเดตคลิปให้ดูนะครับบ๊ายบายครับคลิปนี้